สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับเป้วีออสพรีเมียมนะครับ วันนี้นะครับมีรถ rare item เข้ามา หนึ่ง คันนะครับ บอกเลยว่ามีคันเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า ตัว High หาโคตรยากนะครับ ผมบอกเลยต้องสั่งต้องออเดอร์นะครับ ลูกค้าถึงจะได้รถนะ ดังนั้นใครเห็นแล้วครับคลิปนี้ครับรีบเลยอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ ตัว High หายากราคาแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับท่านผู้ชม และที่สำคัญนะครับ ราคานี้ไมล์แค่แสนเดียวเท่านั้นนะครับ รถสภาพเดิมผมบอกบอกเลยว่าการันตีเรื่องรถเกรด A ให้เลยนะครับ สีเดิมโครงสร้างเดิมนะครับ รถหน่วยงานประวัติศูนย์เช็คได้ คันนี้ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่นะครับ หกพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ รายได้ หมื่นสี่พัน ออกคนเดียวไม่ต้องช้ำเลย ที่สำคัญนะครับ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ด้วยได้ด้วยนะครับ มีเจ้าที่ไฟแนนซ์วิ่งไปถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟทำและกระดิ่งมีให้ครบ ไฟตัดหมอกก็มีให้ให้พร้อมเลย เรียกว่าสวยครบเครื่องเลยนะครับ ได้มา push start ด้วยนะครับ เป็น push start แล้วนะครับ และดูนะครับ สีสันผิวพรรณของเขานะครับ สภาพคือสวยมาก แม็กนะครับ เป็นปัดเงาแบบนี้นะครับ ลายใบพัดแม็กไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใครนะครับ แม็กสีเทาดำคู่หน้าดิสเบรกล้อหลังก็ดิสเบรกเหมือนกันนะครับ ได้ดิสเบรกมาทั้งคู่เลยนะครับ กระจกไฟฟ้าได้มาครบนะครับ กระจกมองข้างเป็นไฟฟ้านะโทนเดียวต่อรถเลย และที่สำคัญนะครับ หูจับนะครับ โดดเด่นก็คือจะเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ เป็นโครเมียมนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ รถนะครับ ให้ดู ภายนอกนะ ผมบอกเลยว่าเดิมสวยมาก สีบรอนซ์เงินนะครับ คันนี้ รถคันนี้ บอกเลยว่าประวัติดีเคดีฟรีดาวน์ได้ ใครสนใจรีบทางรีบโทรหาเป้เลยนะครับ มา มาดูรายละเอียดกันนะครับ ในส่วนของตัว body รถต่างๆนะว่าเป็นยังไงเดิมแค่แค่ไหนนะครับ มาดูกันเลย กระจกหน้านะ กระจกหน้านะครับโตโยต้านะโลโก้โตโยต้าอยู่เดิมครบเลยนะครับ รถเพิ่งเข้า สภาพยังไม่ได้ปรับสภาพนี้คือสภาพเพิ่งเข้านะครับ สภาพแรกรับยังไม่ได้ล้างไม่สปาอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ให้ดูนะครับนี่รถสภาพมาก็สวยอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะครับ และเราขายถูกด้วยนะสามแสนแปดหมื่นเก้าพันเท่านั้นนะครับ ใครดู Vios สาย Vios รถประหยัดน้ำมันผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์สุดๆครับ มา ฟิล์มนะครับคันนี้ฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ฟิล์มติดมารอบคันนะฟิล์ม แปดสิบ รอบคันติดมาพร้อมครบเหลี่ยมสันคมนะครับ ชัดเจนเลยนะครับ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยชนนะครับ สภาพเดิมมากๆนะ ย้ำว่าเราคงคงสภาพเดิมนะครับรถต้องเดิมแท้เท่านั้นนะครับ ท้ายนะครับ มีกล้องให้หนึ่ง หนึ่งตัวนะ พร้อมจออยู่ในรถ แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยมีให้ถึง สอง จุดเลยนะครับ เซ็นเซอร์ซ้ายและขวานะครับ เซ็นเซอร์นี้เอาไว้ช่วยเตือนเวลาครับ เวลาถอยหลังนะครับ จะได้อ่าเรียกว่าเพิ่มความปลอดภัยให้เรานะครับ รถสภาพเดิมสภาพดีนะกระจกแท้ทั้งคันเลยนะครับโตโยต้านี่ครับบอกเลยว่าเป็นกระจกเดิมแท้โรงงาน ภายในนะ ผมบอกเลยว่าภายในไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใคร เพราะว่าเป็นสีเบาะหนังสีแดงตัดดำนะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของตัว High ตัวท็อปนะครับ ตะเข็บแดงตัดดำเบาะหนังแท้ๆแบบนี้ และโครงสร้างเดิม body เดิมครับดูได้เลย สปอตเป็นอาร์คเดิมๆนะครับรถสภาพเดิมนะครับสปอตเดิมเดิมแท้เลยนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ ไม่มีเสียหายเลยนะครับ รถสภาพเดิมผมการันตีเลยว่ารถเกรด A แบบนี้นะครับเกรด A แบบนี้กว้างสบายน่าใช้นะครับ และที่สำคัญมีปุ่ม Smart Entry ด้วยนะครับนี่กดลงกดล็อกอะไรได้เลยแต่ว่ากุญแจจะต้องอยู่นอกรถนะกุญแจอยู่นอกรถนะครับจะสามารถล็อกได้นะฮะกุญแจนะจะไม่เหมือนใครนะครับตัวมิดได้กุญแจมาเป็น key ขายแบบขายเอานะแต่นี่เป็นตัว keyless เลยให้เลยนะครับแบบนี้นะอ่าเปิดฝากระโปรงท้ายได้ล็อกได้นะครับกดแค่ปลายนิ้ว ง่ายๆแค่นี้ก็เปิดแล้วเห็นไหมครับนี่เปิดแล้วอ่า นี่คือตัว High ตัวท็อป rare item หาโคตรยากนะครับภายในสีดำตัดกับสีแดงนะครับสวยลงตัวนะครับ เอกลักษณ์ของเขาที่ต่างจากตัวมิดคืออะไรครับตรงนี้ได้มา push start เรียบร้อยพร้อมวงแหวนโครเมียมเงาเงินเงินแบบนี้นะครับกระจกไฟฟ้าแท็ก ที อาร์ ซี การล้อฟรีมีให้นะครับที่วางแก้วน้ำมีให้หนึ่งใบตรงนี้นะครับพวงมาลัยนะครับสามก้านตัว U แบบนี้นะครับสามก้านนะมีแอร์แบ็กให้ครบเลยนะครับ รถสภาพสวยสภาพเดิมเบาะคู่หน้านะเป็น bucket seat แบบนี้เบาะหนังตึงๆนะครับสภาพใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ส่วนเบาะนะปรับได้เป็นเป็น manual อยู่นะขึ้นลงซ้ายขวาหน้าหลังนะครับอ่ารถสภาพสวยสภาพเดิมนะครับมีจอให้นะจอมีให้แล้วเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันว่าเลขไมล์เท่าไหร่นะครับมาเดี๋ยวขอเหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทนะครับ ขับง่ายๆครับผมตัวผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะผมนั่งได้เข่านี่ปรับได้หมดเลยครับนี่นั่งจะยืดไปอีกก็ได้นะถอยอีกก็ได้นะครับนี่ สูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับสภาพคือ ขับสบายมากครับจะองค์จะอ้วนอะไรไม่ต้องห่วงขับได้หมดเลยสรีระนะครับผู้หญิงผู้ชายนะครับ บอกเลยว่าคันนี้เอาไปใช้ตอบโจทย์นะครับเป็นรถในบ้านเนาะเป็นรถคันแรกคันสองก็ได้นะครับ แอร์เป็นดิจิตอลด้วยนะแอร์ดิจิตอลนะครับจอจอแบบจะอ่าเรียกว่าเป็นจอดิจิตอลเนาะ วิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม มีให้ครบเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเข้าเกียร์ถอยให้ดูนะ มีกล้องถอยมีกล้องหลังมีจอพร้อมให้เรียบร้อย สวยครบแบบนี้ ให้มาล้ำๆไม่ซ้ำใคร นี่คือ Vios หนึ่งจุดห้า ตัว High ตัวท็อป จอนะครับนี่เป็นเรืองแสงแบบออดิจิตอลแบบนี้ไมล์แค่แสนเดียวนะครับจำว่าไมล์แค่แสนเดียวเซ็นเซอร์ทุกอย่างใช้ได้ปกตินะครับสถานะต่างๆขึ้นตามปกติเลยรถสวยไม่บกพร่องใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับบอกเลยว่าสวยใช้ได้เลยนะครับ จอมีให้ครบแบบนี้ ซี ดี ฟังได้ ยู เอส บี ที พี Link วิทยุบลูทูธต่อได้หมดเลยนะครับ แอร์แบ็กมีให้ซ้ายขวาที่นั่งคนขับก็มีนะครับ รถเพิ่งเข้านะครับ ที่สำคัญนะครับนี่ เข้าศูนย์มาแล้วนะครับครั้งก่อนเข้ามาที่ หนึ่งแสนหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตรนะครับ สามารถจะโทรไปสอบถามได้ที่หนึ่งสองหกแปดได้เลยนะครับนี่ ว่าคนนี้อ่าเรียกว่า warranty เปลี่ยนน้ำมันเครื่องของเหลวมาจริงหรือเปล่านะครับนี่เอาแถวนี้ก็ได้นะครับ รถเข้าศูนย์มาแล้วนะครับนี่แสดงว่ารถคันนี้นะครับการดูแลดีมากๆนะครับ สำเนาภาษีเล่มต่างๆมีนะครับนี่ รถหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าแรงอ่าซีซีร้อยหนึ่งแรงม้านะครับ รถนะครับน้ำหนักนั่งได้ถึงหกคนนะครับอ่า ผมบอกก่อนนะว่ารถคันนี้นะครับ เอกสารเนาะอ่าเป็นของมาจากรถบ้านนะครับ อยู่แถวนี้เองนะครับ อยู่กรุงเทพเนาะ อ่า หน้าสิบแปดว่างเปล่าไม่มีอะไรนะครับหน้าสิบแปดว่างเปล่านะครับโอเคแสดงว่ารถคันนี้รถบ้านรถเดียวมือเดิมนะครับรถเดิมๆรถบ้านนะครับคันนี้ใครหานะครับรีบเลยอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับเป็นรถบ้านสภาพป้ายแดง มาอย่าไปดูห้องเครื่องกันบ้างห้องเครื่องมันเป็นยังไงเดิมไหมเป็นยังไงไปดูนะครับ รถเพิ่งเข้านะครับคันนี้ฝาเดิมนะครับผมบอกเลยว่าฝาเดิมนะครับ ฝาเดิมแท้นะครับ ซีลซิลิโคนเดิมนะครับเดิมเลยนะอ่าเดิมนะครับ หัวน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีขายแก้มไม่มีโดนนะครับ เดิมๆนะครับ มกเดิมงานงานอยู่ครบนะครับคานรับแรงเครื่องปกตินะครับ ตัวเครื่องได้มาเป็น Dual วี วี ที ไอ นะตัวเครื่องเดียวกับตัว Toyota Corolla Altis เลยนะ ตัวเครื่องเดียวกันนะครับอ่าดูของเหลวหน่อย อ่าของเหลวอยู่สองขีดนะครับนี่ ยังไม่ดำนะเดี๋ยวเปลี่ยนแต่จะเปลี่ยนให้ใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ รถนะครับคอมแอร์ทำงานปกติได้ยินเสียงเลยนะครับนี่ รถทุกอย่างใช้ได้ปกติเหมือนสภาพป้ายแดงนะครับดังนั้นคันนี้ผมบอกเลยว่าสวยซื้อได้ครับ แบตเตอรี่นะครับ ยี่สิบสามเดือนสามหกเจ็ดนะ แบตเตอรี่เปลี่ยนมาแล้วนะ แบตเตอรี่เปลี่ยนมาแล้วนะครับเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวจัดให้นะครับ เดี๋ยวจัดการให้นะ แก้มซ้ายแก้มขวาแก้มหน้าคันหน้าไม่มีโดนฝาหม้อน้ำไม่หมดอายุนะครับ เดิมนะครับเลขหนึ่งอยู่ครบเลย คันหน้าเดิมนะ โอเค รถคันนี้บอกเลยว่าสวยเดิมนะห้องเครื่องเดิมเลยรถไม่มีแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับรถเดิมขับดีกว่ารถแต่งนะผมบอกก่อนนะครับรถเดิมขับดีกว่ารถแต่ง แต่อีกจุดหนึ่งที่ให้ดูนะครับไปดูฝาท้ายกันนะครับมามาดูเลยแต่ขอดับเครื่องหน่อยนะครับ จะได้ฟังเสียงผมแบบชัดเจนหน่อยอ่า มาดูที่ฝาท้ายโดนหรือเปล่ามีอะไรไหมนะครับมาดูกันดูไปพร้อมๆกันครับรถเพิ่งเข้าผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันครับ ผมก็เลยถ่ายรีวิวให้ดูพร้อมๆกันนะครับ หัวน็อตเดิมเดิมนะครับเดิมเดิมนะ ซีซิลิโคนตรงเด้เลยเดิมนะครับ ซีลเดิมนะครับตรงนี้นะครับกดกดดูได้นะนี่มันจะต้องนิ่มๆแบบนี้นะครับนี่นิ่มๆแบบนี้นะอ่าเดิมนะครับเดิมอ่ามาดูรังนงรังน้ำนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คสวยเดิมไหมอ่าเดิมนะครับไม่อ้าไม่รั่วไม่แตกนะครับดูได้เลยอ่า ซ้ายรถจรดขวามาดูทั้งซ้ายด้านซ้ายเม็ดองเม็ดอาร์คสวยเดิมนะครับ สภาพเดิมอ่าสปอตเดิมแท้นะครับโอเค ได้ใช้ได้ครับโอเค ก็บอกเลยว่า สภาพมือสองแล้วสภาพแบบนี้บอกเลยรับได้ครับสวยเหมือนป้ายแดงเลยนะครับอ่าดู body หน่อย อ่ะ ยางอะไหล่มีครบเลยยางอะไหล่ยังไม่เคยลงพื้นด้วยนะยางอะไหล่ดอกเต็มแบบนี้เลยนะครับอืมใหม่มากนะครับ เครื่องมือไม่แรงโอเคอยู่ครบคราวนี้จุดที่สำคัญที่ดูนะครับนี่ครับตรงนี้ครับซีลทางมะพร้าวแบบนี้ซีลซิลิโคนตรงนี้ครับต้องดูนะครับนี่ เดิมนะครับตัวปั๊มต่างๆไม่บุบไม่หายอ่าโอเค อยู่ครบนะครับซ้ายแล้วดูขวาหน่อย อยู่ครบไหม โอเค อยู่ครบนะครับ ตัวท้ายไม่มีโดนชนนะครับดูให้ครบนะนี่ครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพันนะครับท่านผู้ชม ราคานี้นะ ผมบอกเลยว่ารีบคว้านะครับปกติต้องสี่แสนกว่านะสี่แสนสอง สี่แสนสามนะครับตัวนี้เป็นตัวไฮหายากมากนะครับ ดังนั้นใครหาอยู่นะครับรีบเลยนะครับรีบพารีโทรหาเป้ได้เลยนะครับคันนี้มีโปรขับฟรีเก้าสิบวันดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมขอปิดฝาเครื่องนิดนึง มาสรุปท่านผู้ชมมาสรุปกันเลยนะครับคันนี้เป็น Toyota Vios นะครับตัว หนึ่งจุดห้า ตัว High ปี สิบเก้า ไมล์แสนเดียวเท่านั้นนะครับรถบ้านสภาพเหมือนป้ายแดงหน้าเดิมท้ายเดิมข้างเดิมล้อเดิมๆช่วงล่างดีๆแน่นๆแบบนี้นะครับ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มใดๆทั้งสิ้นเลยคันนี้โหแล้วว่า คิว ซี แล้วผ่านนะครับสวยซื้อได้นะครับ Vios คันนี้นะครับ ชุดแต่งมีให้ครบนะครับบอกเลยตัว High ตัวท็อปใครอยากได้แบบสุดในรุ่นผมบอกเลยว่าคันนี้แน่นอนครับตอบโจทย์ที่สุดแล้วสุดในรุ่นแล้วคันนี้นะครับตัว High ไม่มีไหนสุดกว่านี้แล้วนะครับใครหาอยู่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับคันนี้ประวัติดี เค ดี ฟรีดาวผ่อน หกพันเจ็ดร้อย บาทสนใจอยากได้รถอยากดูรถตัวจริงทัก Line ไอ ดี มาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาสายด่วนได้เลยนะครับจะได้แบบฉับไวเนาะได้โทรทันทีสอบถามทันทีนะครับว่ารถยังอยู่ไหมยังว่างไหมครับผมบอกเลยว่า ถ้าผมลงคลิปนี้ไปแล้วนะครับ สองวันสามวันอาจจะไม่อยู่แล้วนะครับดังนั้นต้องรีบเลยนะครับผมอยู่ที่เสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับอยากมาดูรถทักมาได้เลยนะครับผมมีให้รถมีรถนะ ประมาณห้าร้อยคันนะอันนี้แค่โกดังสามที่เดียวนะครับที่อื่นยังไม่นับนะนี่แค่ที่โกดังสามที่เดียวนะครับรถสวยๆสภาพดีๆแบบนี้ใครหารีบทักรีบโทรหาผมเลยนะครับวันนี้ขอฝาก Vios สวยๆคันนี้ตัวท็อปไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ